สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดที่พบเจอคลิปนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตร สามตัวบนตรงโต๊ดก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ เเดี๋ยวจะมาแก้ไขอะไรนะสองตัวบนนั่นสักหน่อยนะท่านผู้ชม ฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เอามาคำนวณนะคะท่านผู้ชม หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะหน้าข้อหนึ่งค่ะคนละงวดกันนะคะคนละงวดกันนะอันนี้จะเป็นหน้าข้อหนึ่งนะท่านผู้ชมอันนี้ก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหน้าข้อหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าข้อหนึ่งนะคะที่เราเอามาบวกกันค่ะ อ่ะเริ่มเลยนะ สามสามก็เป็นหกค่ะเอาหกมาบวกสี่ก็เป็นศูนย์ค่ะศูนย์บวกสามแต้มบวกสองแต้มอ่าแล้วก็บวกสามแต้มอย่างนี้นะคะก็เป็นศูนย์สามห้าแปดค่ะ อ่าหลักร้อยตัวที่หนึ่งนะคะมาหลักร้อยตัวที่สองค่ะหนึ่งบวกสี่เป็นห้านะคะห้าศูนย์ ห้าบวกห้าแต้มนะคะก็เป็นศูนย์เพิ่มหนึ่งแต้มเป็นหนึ่งนะคะ เขาชนกันศูนย์กับหนึ่งนะไม่ใช่ ห้ากับศูนย์นะคะ อ่าส่วนหลักสิบค่ะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะแล้วบวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งแล้วลดแต้มนะคะท่านผู้ชมลดแต้มนะก็เป็นศูนย์ อ่าหนึ่งศูนย์นั่นเองนะคะ มาหลักหน่วยค่ะ เอาสี่นี้มาบวกเก้าคงที่นะคะก็เป็นสิบสามค่ะสามสี่แล้วก็ลดแต้มอย่างนี้นะคะเพิ่มแต้มลดแต้มค่ะ อ่าก็เป็น สอง สามสี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจับคู่กันค่ะ อาจจะได้อยู่ประมาณสิบสองคู่นะคะ จับคู่กันก่อนนะคะ ห้าหนึ่งสองค่ะ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสี่ค่ะ แล้วก็ ห้าศูนย์ สองนะคะ ห้าศูนย์สามค่ะ ห้าศูนย์สี่นะคะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะ ศูนย์หนึ่ง สองค่ะ ศูนย์หนึ่งสามค่ะ ศูนย์ หนึ่งสี่นะคะ ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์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 สอง ศูนย์ศูนย์สามนะคะ ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ อย่างนี้นะสิบสองคู่นะสองสี่หกแปด สิบสิบสองคู่นะคะเรามาจับสองตัวบนกันค่ะ จับเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เข้าที่คู่นี้เลยนะ คู่นี้เลยนะคะสามตัวบนนะคะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่สามตัวบนสองตัวบนนะคะก็งวดแรกนะก็เข้าประมาณนี้นะคะมาดูต่องวดที่สองกันนะคะ หนึ่งหนึ่งก็เป็นสองค่ะ สองบวกแปดเป็นศูนย์นะคะ อ่าก็ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ก่อนนะ ศูนย์สาม ห้าแปดค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็มาตัวที่สองค่ะห้าบวกแปดเป็นสิบสามค่ะ สาม แปดเก้านะคะ อ่ะตัวที่ชนกันหนึ่งตัว สองตัวนะคะ อันนี้คือหลักร้อยกับงวดนี้นะ มาดูหลักสิบกันค่ะ เออใช่แล้วตัวนี้งงก็นึกว่าเป็นแถวนี้นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งบวกห้าค่ะท่านผู้ชม หนึ่งบวกห้าเป็นหกค่ะแล้วก็บวกเจ็ดคงที่อีกทีนะคะก็เป็นสิบสามค่ะท่านผู้ชม สามลดแต้มนะคะเป็นสองแบบนี้ค่ะลดแต้มนะ ก็ สามสองนะคะมาอีกหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยนะคะก็เอา เก้าบวก แปดนี้นะคะ ก็เป็นสิบเจ็ดนะคะลงท้ายเลขเจ็ดค่ะ เอาเจ็ดมาตั้งก่อนค่ะ เจ็ดแปด แล้วก็ลดแต้มค่ะอย่างนี้นะ อ่ะที่นี่เรามาจับคู่ก่อน สามสามหกค่ะ สามสามเจ็ด สามสามแปด แล้วก็จะเป็นสาม สองหกค่ะ สามสองเจ็ดค่ะ สามสองแปดนะคะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะ แปด แปดสองหกค่ะ แปดสองเจ็ดนะคะ แปดสอง อ่าสามตัวบนจับคู่เสร็จแล้วเรามาจับคู่สองตัวบนกันนะคะ สามหก สามเจ็ด สามแปดค่ะ สองหกค่ะ สองเจ็ด สองแปดนะคะ เข้าที่คู่นี้เลยนะคะท่านผู้ชม ลายตาใช่ไหมคะถ้าลายตาเราก็ต้องมองที่เส้นนี้นะ อืมที่นี่เรามาจับเอ้เรามาคำนวณกันต่อนะคะ หลักร้อยค่ะ สามสามก็เป็นหกค่ะเอาหกมาบวก อ่าเอาหกมาบวกสี่อีกทีนะคะก็เป็นศูนย์ อ่าศูนย์สาม ห้าแปดค่ะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะหนึ่งบวก สี่ก็เป็นห้านะคะ ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ ชนกัน ชนกันมีสองตัวนะคะศูนย์ห้าค่ะ ที่นี่มาหลักสิบกันค่ะ หลักสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะ แล้วบวกเจ็ดคงที่อีกทีนะคะ ก็เป็นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเอามาตั้งตรงนี้ก่อนนะ ตั้งตรงนี้ก่อนตั้งตรงนี้เดี๋ยวลายตาไปหมดค่ะ อ่าเป็นหนึ่งลดแต้มเป็นศูนย์ค่ะ มา อีกตัวหนึ่งค่ะหลักหน่วยกัน อ่าสามสี่บวกเก้านะคะก็เป็นสิบสามค่ะ สามสี่ สองแบบนี้ค่ะ หลักร้อยนี่รู้สึกว่าตรงอยู่นะแต่หลักสิบหลักหน่วยไม่ตรงนะคะท่านผู้ชม อ่าจับคู่กันต่อค่ะ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์สองค่ะ ศูนย์ศูนย์สามนะคะ ศูนย์ศูนย์สี่อ่ะ ศูนย์ศูนย์สี่แล้วมาห้าค่ะ ห้าหนึ่งสองค่ะ ห้าหนึ่งสามนะคะ ห้าหนึ่งสี่ แล้วเป็นห้าศูนย์สองค่ะ ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ค่ะ อืม มาจับคู่สองตัวบนกันก่อนค่ะ หนึ่งสองค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ค่ะ อ่าเข้าที่คู่นี้นะคะสองตัวบน มาตัวกลับนะงวดงวดนี้ เข้าที่คู่นี้นะ เอาเรามาดูงวดที่จะออกกันเอ้ไม่ใช่งวดที่เพิ่งออกไปนะ อ่า หกหกก็เป็นสิบสองค่ะเอาสองมาบวกแปดค่ะก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์สาม ห้าแปดนะคะ แล้วก็สี่บวก สี่บวกแปดค่ะก็เป็นสิบสองค่ะ สองเจ็ดแปดนะคะ อ่าตัวที่ชนกันมีกี่ตัว อ่ามีแค่ตัวเดียวนะคะงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ มีแค่ตัวเดียวนะหากว่าท่านผู้ชมไม่เอาหลักร้อยท่านผู้ชมก็เอาแค่สองตัวบนนะคะเอาแค่สองตัวบนไปหาจับคู่เอาเองก็ก็แล้วแต่นะคะ อ่าที่นี่มาดูหลักสิบกันค่ะ อ่าหกบวกสี่นะคะก็เป็นศูนย์ค่ะ แล้วบวกเจ็ดคงที่อีกทีนะคะก็เป็นเจ็ดนะคะ เอาเจ็ดมาตั้งก่อนค่ะเจ็ดลดแต้มเป็นหกค่ะท่านผู้ชม อ่าเป็นหกค่ะ มาดูหลักหน่วยนะคะ อ่าแปดบวกเก้านะคะก็เป็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เจ็ดแปด ลดแต้มเป็นหกนะเห็นไหมคะ งวดนี้รู้สึกว่าจะมาตรงๆสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะย้ำสูตรใหม่นะคะชอบค่อยตามนะคะ มาเรามาดูกันนะหลักร้อยบนของเรามีหลายสูตรที่ไม่ตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ชอบหลักร้อยก็ไปหาจับคู่เอาเองนะคะเอาแค่หลักสองเอาแค่สองตัวบนก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมมาจับคู่กันก่อนอันนี้จะได้กี่ชุดนะ อ่าหกชุดเองนะคะหกชุดนะงวดนี้ แปด แปดเจ็ดหกนะคะ แปด เจ็ดแปดค่ะเอ้ยแปดเจ็ดเจ็ดค่ะ แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปด เจ็ดแปดนะคะที่งวดที่เพิ่งออกไป แล้วก็เป็นแปด แปดเจ็ดแปดแปดหก แปดหกหกนะคะแล้วก็แปดหกเจ็ดค่ะ แปดหกเจ็ด แปดหกแปดค่ะ อันนี้ย้ำสูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่ที่เพิ่งออกไปได้แค่หกชุดนะคะ เอ่อ เอฟ ซี ก็รออะไรนะสามตัวบนตรงโต๊ดนะเดี๋ยวจะอยู่ในคลิปนี้แหละค่ะ เอฟ ซี ที่รอคอยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเขาไม่ตรงกันนะคะสูตรเก่าและสูตรใหม่ที่สามตัวบนตรงโต๊ดนั้นเขาไม่ตรงกันนะคะหรือว่าตรงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาเทียบชนดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ช้างจะแก้ไขนี่นิดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยอย่างยิ่งเลยนะคะอ่าน่าต้องเอา ต้องเอาอีกหลักแสนอีกอีกงวดนึงค่ะ อ่าสี่ศูนย์เจ็ดค่ะมาตั้งนะคะก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำให้ดูก็แล้วกันนะคะจะเป็นสูตรนี้ที่เก้าชุดตรงนั้นนะคะกับขอโทษขออภัยนะคะเมื่อคืนถ่ายคลิปก็รู้สึกว่าอาจจะ เออลืมไปก็จะเป็นคนละงวดนะคะพี่ช้างก็ไปเอางวดที่เพิ่งออกไปมาตั้งนะคะกับขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ก็บางทีก็เครียดๆบ้างนะคะ อืมมา ทีนี้เรามาจับคู่กันสองตัวบนด้วยนะคะท่านผู้ชม หกเจ็ดเอ้ยเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็จะเป็นเจ็ดอะไร เจ็ดแปด หกหก เอ่อหกเจ็ด หกแปดนะคะ อ่ะงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ เข้าที่คู่นี้เลยเอ้ยไม่ใช่คู่นี้เลยนะคะ อันนี้นะคะ อ่าขออภัยค่ะท่านผู้ชมอ่าทีนี้ก็เรามาดูกันงวดที่จะออกนะคะงวดที่จะออกเดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดูสักนิดหนึ่งวิธีการคำนวณนะคะ เราเอาหลักแสนใช่ไหมคะหลักแสน งวดที่แล้วเราเอางวดนี้มาตั้งมาคำนวณใช่ไหมคะเอองวดที่แล้วนะเอาตัวนี้มาตั้งนะเสร็จแล้วก็งวดนี้จะเอาตัวนี้มาตั้งนะ อ่าตั้งเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วตัวหน้าคอหนึ่งค่ะ หน้าคอหนึ่งของงวดที่แล้วจะเอาตัวนี้มาตั้งใช่ไหมคะงวดนี้จะเอาตัวนี้มาตั้งค่ะ นะถูกแล้วนะงวดนี้ถูกไอ้สูตรนี้ถูกแล้วไม่ผิดนะคะอ่ะเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันวิธีการตั้งนะเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นหน้าคอหนึ่งเช่นกันนะคะโอเคนะอันนี้ไม่ผิดค่ะท่านผู้ชม ทีนี้มาคำนวณต่อ คำนวณต่อกัน ศูนย์ศูนย์นะคะบวกเก้านะคะก็เป็นเก้าค่ะ เก้า อ่าเก้าบวกสามแต้มนะคะก็เป็นสองค่ะท่านผู้ชมสองบวกสองแต้มนะคะก็เป็นสี่ค่ะแล้วบวกอีกสามแต้มก็เป็นเจ็ดค่ะ อ่าเป็นเจ็ดนะคะ มาอีกตัวที่สองค่ะ แปดบวกเก้านะคะก็เป็นเจ็ดเช่นกันนะคะ เจ็ดสองสามค่ะท่านผู้ชมอ่ะชนกันกี่ตัว อ่าเห็นไหมคะหลักร้อยของเราไม่เหมือนกันเลยนะ ไม่เหมือนกันเลยแต่ละสูตรนะคะทีนี้มาดูหลักสิบกันค่ะ หลักสิบค่ะก็เอาตัวนี้ค่ะ ศูนย์ บวกแปดค่ะ แล้วมาบวกเจ็ดคงที่อีกทีนะคะ อ่าก็เป็นสิบห้านะคะท่านผู้ชมเอาห้ามาตั้งก่อนค่ะ ลดแต้มค่ะ เป็นสี่นะคะ มาอีกตัวนี้ค่ะ เก้าบวกเก้าเป็นแปดค่ะ แปดมาตั้งก่อนค่ะ แล้วก็เก้าแล้วก็เจ็ดนะคะอ่าหลักหน่วยของเราพี่ช้างคิดว่ายังไงยังไงก็ต้องมีประมาณนี้นะคะเอาง่ายๆก็คือหลักหน่วยนี่ประมาณสี่ หก เจ็ด แปด เก้าประมาณนั้นนะคะอันนี้คือหมายถึงเผื่อไปแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ช้างจับคู่แป๊บนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแก้ไขในคลิปนี้นะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะเดี๋ยวพี่ช้างจะให้ดูตัวนี้ตัวจริงก่อนนะคะเดี๋ยวแก้ไขในคลิปนี้เลยนะคะท่านผู้ชม อ่ะแก้ไขก่อนก็แล้วกันนะคะ ความจริงสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ต้องเอาตัวนี้มาตั้งค่ะท่านผู้ชมพี่ช้างก็ ลืมไปนะส่วนงวดนี้เอาตัวนี้มาตั้งใช่ไหมใช่ไหมคะส่วนงวดที่จะออกนี้ต้องเป็นตัวนี้มาตั้งค่ะกับขอโทษขออภัยนะคะเดี๋ยวช้างก็จะแก้ไขในคลิปนี้เลยนะ แก้ไขในคลิปนี้เลย เอฟ ซี คะอันนี้ช้างแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเรามาจับคู่แบบนี้มีตัวชนเยอะเลยนะคะสองตำบลของเรานะคะที่เรามาจับคู่ของสองตำบลนะคะเดี๋ยว หลายๆวันก่อนเดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดูทุกสูตรเลยนะคะเอามาเขียนที่เดียวกันหมดนะคะสองตำบลทุกสูตรนะเอามาเขียนที่เดียวกันหมดแล้วก็มีชนกันนะคะมีมีนะคะอ่าตัวนี้ก็ชนนะคะตัวนี้ก็ชนนะคะเก็บสถิติไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมถ้าตัวนี้นะคะอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะเอ่อขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาบอกพี่ช้างถึงรู้ตัวว่าเออต้องเอาของงวดที่แล้วนะคะขอโทษขออภัยอย่างยิ่งเลยอ่าต้องเอางวดที่แล้วไม่ใช่งวดที่เพิ่งออกไปนะคะขออภัยเลยนะคะท่านผู้ชมอ่าอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะที่เก้าชุดตรงนี้เดี๋ยวเรายังมีสองอ่า อะไรนะหกชุดตรงอีกนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาเทียบชนกันค่ะเรามาจับคู่อ่าอะไรนะสามตัวบนตรงโต๊ะนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี จับคู่เสร็จแล้วประมาณนี้นะคะอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่สามตัวบนตรงโต๊ะของสูตรใหม่ถ้าสมมติว่าสูตรนี้เขามานะเราก็กลับตัวแค่หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยกลับตัวกันบ้างแล้วก็เอาสูตรหลักหลักร้อยสูตรนี้กลับมาจับคู่อีกทีนะคะว่ามีกี่คู่นะสองสี่ หก แปด สิบ สิบสอง คู่นะคะ ถ้าเราเอามากลับคู่อีกทีก็อ่ายี่สิบสี่คู่นะคะท่านผู้ชมโซนสามตัวบนตรงโต๊ดของสูตรเก่าก็เป็นสูตรนี้นะ จับคู่เสร็จแล้วจะมีอยู่แปดคู่นะ ที่ เอฟ ซี อีกอีกท่านหนึ่งรอคอยนะคะ จะเป็นสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ ของงวดที่แล้วนะคะสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ของสูตรนี้นะ อ่ะ ของงวดที่แล้วนะพี่ช้างจะขอบอกนิดหนึ่งงวดที่แล้วหลักร้อยเขาไม่เข้านะคะ หลักร้อยไม่เข้านะเขาก็เข้าแต่สองตัวบนเท่านั้นเองพี่ช้างถึงเอาหลักหลักร้อยของสูตรใหม่มาจับคู่ค่ะงวดนี้นะคะก็จะเป็นสูตรนี้แหละค่ะ เอฟ ซี นะคะที่รอคอยนะคะอ่าสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะอันนี้สูตรที่พี่ช้างก็ไปเอาสูตรใหม่มาจับคู่กับ สูตรสามตัวบนตรงโต๊ดของงวดที่แล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ ส่วนสองตัวบนนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่านะคะ สูตรนี้นะยังเป็นสูตรเก่าค่ะสองตัวบนของสูตรเก่าของงวดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ถ้ารวมกับสูตรใหม่ของหลักร้อยก็จับคู่เสร็จแล้วจะมีประมาณนี้นะคะอ่าแคปเลยนะคะ อาจะเป็นสูตรนี้แหละค่ะแคปเลยส่วนสูตรใหม่กับสูตรเก่านี้ไม่ตรงกันนะคะไม่ตรงกันนะดูดีๆนะคะ อ่าไม่ตรงกันเลยนะอันนี้สองสี่เจ็ดนะคะตรงนี้ลบ มุมไปนิดหนึ่งมองไม่ค่อยเห็นชัดนะฮะ อันนี้เป็นเลขเจ็ดนะคะเออส่วนสองตัวบนก็มีประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเอาไปเทียบชนกับสูตรอื่นๆตัวนี้ก็ชนกันนะคะ ตัวนี้ชนกับสูตรอื่นค่ะ ชนกับสามชุด มาบนล่างอะค่ะ อ่ามีอยู่สามชุดเน้นๆนะคะที่มาบนล่างนะคะตัวนี้ก็ชนกันอยู่นะคะ โอเคนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะส่วนอันนี้ก็ชนกันหลายสูตรเห็นไหมคะ อืมตัวนี้ก็ชนนะคะเก็บสถิติไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ช้างก็จะมาลงอีกสองตัวบนหกชุดตรงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าจะชนกับอันนี้หรือเปล่านะคะขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะคะอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะอ่าอันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ